ครับเป็นไงบ้างวันนี้
เออวันนี้ก็เต็มที่ครับสนุกเร้าใจครับ
ภาคที่สองนี่เขามายังไง
น้องเขาก็ก็กะว่าเขาจะไม่ถอยยกสามยกสี่ครับก็จริงๆครับก็ผมกะว่าจะมาสู้เขาอยู่แล้วครับ
อ๋อกลับมาแรกเลย
ครับกะว่ายกสี่ในสู้เขาแน่นอนครับ
สามยกแรกนี่เขาทำได้ดีมากเป็นยังไงบ้างลูกเกม
ก็ก็คิดว่าผมจะมาเร่งยกสามยกสี่ยกห้าให้ได้ก็ทีนี้พอดีว่ามามามีตำหนิตอนยกสามครับก็เลย
อ๋อมันมีตำหนิก่อนกี่เข็มครับ
ก็ ครับก็คิดว่ายังพอมีโอกาสยกสี่ยกห้าครับก็
เย็บกี่เข็มเลยวันนี้
สิบพอดีครับ
สิบพอดี
ครับ
เราก็มาครับผมเราก็มาเร่งมาเร่งยกไหนที่ว่าคิดว่าผ่านแล้ว
คิดว่ายกสี่ครับสู้เข่าน้องเขาเลยครับ
อ๋อยกสี่ที่จังหวะที่เราฉาย
ใช่ครับ
ก่อนหมดยก
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรามั่นใจไหม
มั่นใจมากเพราะว่าผมคิดว่าผมสู้เขาได้ดีมากวันนี้ก็ตีเด้งตีน้องเขาไปสี่ครั้งน้องน้องเขาโต้มาครั้งเดียวแปลว่าน้องเขาแผ่วแล้วครับ
อ๋อเราเราสามารถรู้ได้ว่าเขาเริ่มออกอาการแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับหลังจากหมดยกสี่นี่ยกห้านี่เรา
ยกห้าก็
เราเกมเนี่ยมายังไงต่อ
ก็ลูกพี่บอกว่าให้ยืนสู้ก่อนสักหนึ่งนาทีครับแล้วค่อยถอยก็ตามแผนครับ
ตามแผน
ครับผม
วันนี้ได้อาชีพเท่าไหร่
ทั้งหมดเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาท
ครับผม
อ้าวไฟต่อไปนี่ตั้งเป้าไว้ยังไง
นั่งก็ชกให้สนุกเหมือนเดิมครับ
ให้สนุกให้ entertain คนดู
ครับ ใช่ครับเน้นชกสนุก
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับผม
อยากมีแชมป์อะไรไหม
ก็อยากชิงร้อยสี่สักเส้นครับเพราะว่าก็ยังไม่แพ้ใครมาหลายไฟต์แล้ว
กี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
ประมาณในไทยเฉพาะในไทยนี่ก็สี่ห้าไฟต์แล้วครับ
สี่ห้าไฟต์ถ้าเป็นช่องเจ็ดนี่ก็สามไฟต์รวด
ครับ ใช่ครับสามไฟต์ด้วยครับ
ชิงนี้ชิงกี่ปอนด์ดี
ร้อย ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้เราทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณทางทีมงานราชนนท์พี่วิชัยราชนนท์บอสทรายพี่โอ๊ตและแล้วก็ป๋าชุนพี่เดียทีมงานเกียรติเพชรทุกคนครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านทุกคนครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ